ทุกคน อันนี้ก็คือใส่ปาล์มเล็กกันต่อนะ แปลงสุราษฎร์เก้าหัวโค้งนะนี่เขาเรียกนะ
ต้องบอกวันก่อน
ชื่อแปลงนะ วันนี้วันที่เก้าธันวาสองห้าหก แปดนะ ตอนนี้เวลาก็จะสิบโมงแล้วนะสิบโมงเช้านะทุกคน นี่นะคะ ก็เหมือนเดิมนะเราใส่สิบแปดสี่หกศูนย์และศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะคะ เพราะว่า
กี่ปีแล้วครับอายุ
อายุประมาณห้าปีนะแปลงนี้
ปีบ้ามึงต้นปีอะไรมา
ห้าปีแล้ว
สี่ปีได้มั้ง
สี่ปีเหรอ ประมาณสี่ปีก็ได้อะ
ปีเกือบห้าปี
อืมประมาณสี่ปีอะ
ปีเกือบห้าปีครับ
นี่นะ แปลงนี้ค่อนข้างที่จะล้างเยอะนะไม่ค่อยดกเหมือนแปลงสุราษฎร์เจ็ดนะ
ไม่ค่อยดกนะแต่ว่าทลายใช้ได้
อืมแต่มันก็ให้ให้อยู่นะก็ ถ้าจะล้มออกอีกสักประมาณสี่ต้นนะทุกคน
แนะนำให้ปลูกสุราษฎร์เจ็ดดีกว่า
ใช่เราเปลี่ยนพันธุ์ดูไม่ไหวนะทุกคนเหมือนต้นแรกต้นนั้นนั้นดูให้ดูนะ
เนี่ยมันจะดกไปเนี่ยมันจะ
ทลาย มันแบบ มันเหมือนกับเม็ดมันไม่สมบูรณ์นะ
ไม่รู้ปาล์มปลอมเปล่า
ใช่โอเคนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะไปกันต่อนะ